ร้อนร้อนร้อน ร้อนจริงๆนะจ๊ะโอ้โห ฤดูร้อนแบบนี้นะครับปัญหาที่ตามมาก็คือภัยแล้งครับ เป็นปัญหาที่เกษตรกรทุกคนต้องประสบปัญหาพบเจอเหมือนกันนะครับแต่ แต่แต่ว่า แต่มีอยู่พื้นที่หนึ่งนะครับที่ใช้วิธีการร่วมมือร่วมใจจับมือกันร่วมกันแก้ปัญหาภัยแล้งกับกรมทรัพยากรน้ำไปชมกันครับ
ยินดีต้อนรับสู่ฝายน้ำล้นบ้านทับนครครับ ที่นี่เรามีดีเรื่องการแก้ปัญหาภัยแล้งครับผมเราประสบปัญหาภัยแล้งนะครับในส่วนของพื้นที่ตำบลปัทวี ย้อนไปประมาณสัก สาม สี่ ห้า ปีเนี่ยเกิดปัญหาภัยแล้งมากการจะเอาน้ำจากคลองทับนครขึ้นมาใช้ให้เกษตรกรในส่วนของอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรเนี่ยยากมากเราเอาเข้ามาโดยใช้ระบบสูบเท่าไหร่ก็ไม่พอจนเราได้ติดต่อประสานงานในส่วนของกรมทรัพยากรน้ำท่านได้กรุณาเอาเครื่องสูบนะระบบสามสิบนิ้วมาให้เกษตรกร นะณวันนี้เราสูบกระจายลงคลองสาขาที่ธรรมชาติลงไปสู่ข้างล่างเข้าในคลองไส้ไก่แล้วก็แก้มลิงเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยดึงน้ำเข้าในส่วนของพื้นที่ตัวเองณวันนี้จนได้ผลผลิตค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ นะทุเรียนมีรสชาติอร่อย
ที่เห็นข้างหลังผมเนี่ยเป็นประตูน้ำนะครับเป็นฝายนะครับบริเวณคลองทับนครนะครับซึ่งเป็นน้ำที่ไหลมาจากเขื่อนคีรีธานนะครับของตำบลปัทวีได้ขอสนับสนุนเครื่องสูบน้ำจากกรมทรัพยากรน้ำน้ำของคลองทับนครอยู่สูงกว่าพื้นที่การเกษตรเลยทำให้ประชาชนเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงการใช้น้ำได้นะครับซึ่งกรมทรัพยากรน้ำเองนะครับก็มีภารกิจในเรื่องของการช่วยเหลือภัยแล้งให้กับประชาชนอยู่แล้วนะครับ วันนี้นะครับเราได้นำเครื่องสูบน้ำขนาด สามสิบ นิ้วมาสูบน้ำแล้วก็ส่งลงไปตามคลองส่งนะครับที่ประชาชนเขามีอยู่แล้วตอนนี้เราส่งไปได้ถึง สามสิบ กิโลครอบคลุมพื้นที่อยู่กว่า เก้าพัน ไร่รวมเวลาเนี่ยหกปีนะครับ ซึ่งปีนี้นะครับสูบไปแล้ว ห้า ล้านลูกบาศก์เมตร
จะแล้งแค่ไหนตำบลเราก็หายห่วง
พวกเรามีน้ำกินน้ำใช้เพราะเราร่วมมือกันนะครับ
ผมต้องขอขอบคุณกรมทรัพยากรน้ำเป็นอย่างมากครับที่เข้ามาช่วยดูแลชาวบ้านตำบลปัตวีครับผม
กรมทรัพยากรน้ำนะครับโดยสำนักงานทรัพยากรน้ำที่หกนะครับ ยินดีเคียงคู่กับประชาชนแน่นอนครับผม
กรมทรัพยากรน้ำเองพร้อมในการที่จะทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนและเพื่อระบบนิเวศของประเทศไทยเรานะครับ คิดถึงน้ำคิดถึงกรมทรัพยากรน้ำ ครับ
อ้าว <laughs> เห็นแบบนี้แล้วนะครับ อุ่นใจแทนพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนครับ ไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ไหนกรมทรัพยากรน้ำก็พร้อมดูแลทุกคนนะครับ